หนูปวดแล้ว
อ่ะ ดาวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะเดี๋ยวหมุนกล้อง
มันตื่นเต้นวัดทำหนูได้ไหมเนี่ย
ได้โอเคอ่ะ โอเค ดาวเมื่อก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ทำอาชีพอะไรสั้นๆนะไม่ต้องเว่นเวอร์มากนะ เมื่อก่อน
เป็นวัดทำเลยเป็นแม่บ้านค่ะแม่บ้าน
เมื่อก่อนไปทำอาชีพอะไร เป็นแม่บ้านมีรูปไหมมึง
มี
เดี๋ยวดูดิ โอเคไหนเอาเลื่อนมาทางนี้เป็นแม่บ้านนะ
อันนี้เลย
อ่ะฮะ
รูปหน้าตาเมื่อก่อน
โอเคเป็นแม่บ้าน
แล้วก็ทำงานก่อสร้างด้วยค่ะบอส
อ่ะฮะ
ตอนนั้นก็ล้างห้องน้ำแบบนี้ค่าแรงก็วันละ300
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
หน้าเมื่อก่อน
โอเค
อันนี้คือห้องนอน
นะ ห้องนอนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่โอเค
ก็ ใช่ก่อนที่จะมาเจอดอกนี้ก็คือนอนแบบนี้เลย
อ่ะฮะโอ้โหหนักแล้วนะ
เนี่ยบอสก็คือก่อนที่จะมาเจอดอกนี้หนูก็ป่วยเป็นอันนี้ด้วย
อ่ะฮะ
แล้วก็ทำงานประจำเงินเดือนก็ประมาณ 8,000 9,000 เนี่ยก็คือไม่เคยพอบอสไม่เคยพอใช้แล้วก็มาเจอสินค้าแล้วก็ทานสินค้าเริ่มดีขึ้น
อ่ะฮะ โอเคงั้นพี่ถามขอถามดาวหน่อยได้ว่า
หนูอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอเคถามดาวที่ดาวเข้ามาฟังพี่วันแรกเนี่ยตื่นเต้นเรื่องอะไรระหว่างนึง ระบบ ขายให้ ลูกค้าช้อปปิ้งเองหรือ ความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้เป็นเจ้าของแอปแล้วจะแบบมาสร้างยอดดาวน์โหลดช่วยกันความรู้สึกเรา ตื่นเต้นกับเรื่องอะไรเราว้าวอะไรทำไมเราถึงตัดสินใจเริ่มต้นทำ
ครั้งแรกตอนที่หนูฟังอ่ะหนูไม่เข้าใจครั้งที่สองก็ไม่เข้าใจ ฟังสามรอบ
มึงนี่สองครั้งก็ไม่เข้าใจ
ใช่เพราะว่าหนูไม่ใช่คนไทย
อ่ะ
แล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน
โอเคเข้าใจไม่เคยทำธุรกิจแล้วก็เป็นแต่แม่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่ากูจะเป็นเจ้าของแอปยังไง
ใช่ค่ะ
ยิ่งขายอะไรก็ยิ่งตื้อไปใหญ่เพราะว่าไม่เคยขาย
ก็คือพอรอบที่สามก็คือเก็ตว่าเฮ้ยเราจะถ้าเรามีลิงก์ก็เหมือนเรามีธุรกิจเหมือนเราเป็นเจ้าของแอปอะไรเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็ตอนนั้นก็บอกเลยว่าไม่มีตังค์
โอเค นะ
แล้วก็หน้าด้านไปยืมคนอื่นเลยก็คืออยากทำแล้วคือแบบว่าอันนี้แหละคือ
อ่าฮะ อ่าฮะ คือ มาทำอยู่กทมกี่ปีทำไมถึงไม่มีตังค์
14 ปี
10 ปีมึงไม่มีตังค์เลยนะ
ใช่บอสก็คือเดือนชนเดือนอะว่าทุกวันนี้ถึงอยู่แบบ
มีไหมที่บ้านโดนชนเดือนทุกวันนี้ไหม ถ้าคุณเดือนชนเดือนต้องแก้ปัญหาด้วยการเป็นเจ้าของแอปนะเว้ยเย้ ถูกปะจะได้จบปัญหาหัวควยนี่สักทีนะ แม่อ่ะดาวแล้วตอนนี้หลังจากที่มาสร้างยอดดาวน์โหลดเป็นเจ้าของแอปความรู้สึกตอนนี้เป็นไงชีวิตดีขึ้นไหม
ตอนนี้หนูสร้างยอดดาวน์โหลดให้กับดอกดีนะก็คือยอดดาวน์โหลดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ
40,000 กว่า user
40,000
แล้วก็รายได้รวมทั้งหมดนะคะที่
โอ้ย ดูสร้างไป 40,000 ยอดนะดูดิ
รับไปเนาะก็
เปิด
อยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้าน
เย้ แค่ 40,000นะ
อยู่ตำแหน่ง BO ค่ะ
นี่ไทยใหญ่อ่ะ
แล้ว
ไทยใหญ่มีประชากรเท่าไหร่วะ มึงรู้ว่าประเทศมึง
นับไม่ถ้วนไปกวาดให้หมดอ่ะ
ไม่บ้านมึงไทยใหญ่เขา มีประชากรกี่ล้านคน
ไม่รู้ว่า ตอนนั้นก็คืออยู่ที่บ้านอะหนูไม่ค่อยรู้อะไรเรื่องพวกนี้
มึงต้องหาข้อมูลนะแล้วกวาดทั้งประเทศมึงเนาะ ทุกคน
กวาดไทยให้หมดแล้วก็ไปที่นู่น
ใช่ว่าทุกคนมันมีมือถือไง อ่ะวันนี้ถอนตังค์ไหม
วันนี้ถอน 30,000 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหมุนกล้องหมุนอ่ะเอามาใกล้ๆใกล้ๆมึงจะมาถอนทำไม 30,000 ชาวบ้านเขาไม่ว้าว
ถอนไปเลย 50,000
ไอ้ถอนแทกมาเลยอ่ะดีดีดีอ่ะ
อ่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเวลาถอนเงินถอนแบบนี้นะ
ปึ๊บปึ๊บนะถอน 50,000นี่มันสอนเนี่ยถอนได้ 100,000เหรออ๋อ300 ถึง 100,000แล้วเหรอดอนถอนได้ 100,000 แล้วเหรอ
เพราะว่ารายได้หนู
เคยถอน 100,000 ปะ
ยังไม่เคย
มันถอนได้ปะ ฮะเหรอ ต้องถอน 50,000
อันนี้ 50,000 1 2 3
เคยไหมถอนเงินจากอินเทอร์เน็ต 50,000อ่ะที่แบบแม่งของแท้เข้าใจไหม
นี่เลย อ๋อ
ของแท้ของแท้ แล้วถอนครั้งละ 50,000
ถอน 50,000 อ่ะกดถอนที่พอยนะคะแล้วก็มีข้อความ
เดี๋ยว รอรหัส
มา 478732 อ่ะกด
ปึ๊บรอปึ๊บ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  ปึ๊บเท่าไหร่เอามาดูใกล้ๆ
อันนี้ ค่าคอมมิชชั่นจะเด้งเข้าเวลา
ค่าช่วยทำการตลาดหักภาษีเท่าไหร่
3%
3% แล้วก็ DR Point เอาไว้ช้อปปิ้งในแอป500 บาทเงินเข้าจริงๆคือ
47,965 บาทอันนี้อีก1
47,965บาท
นาทีเข้าแล้วเดี๋ยวนะเนี่ย
ไหนดูซิดูซิ
ถ้าจะเข้าแล้วเดี๋ยว
ไหนดูซิ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เหรออ้ายนะโอ้ยนี่แค่ 40,000 เองนะ
ไม่เข้า
นี่แค่กดหลักล้านไอดีนี่คือไม่ต้องทำหาอะไรในชีวิตนะ อ่ะไหนดูซิ
ว้ายเงินเข้าแล้ว
ไหนเดี๋ยวไอ้กูดูด้วยสิมึงจะกี้ทำไมอ่ะดู นี่เดินมา
นี่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิจิ้มเข้าไป ปึ๊บเวลาเท่าไหร่
เวลา6 โมงไม่ใช่
4 4 7 9 5อ่ะตรงนะจ๊ะ
เข้าแล้วก็ดีใจเนาะคือแบบ
นะ
หนูทำงานประจำเงินเดือน 9,000 อ่ะแต่ไม่เคยมีให้ถอนแบบนี้เลยแต่ว่ามาเจอที่นี่อยากแบบตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่ง
อ่ะฮะ
PO อุ้ย
เป้าหมายตอนนี้คือจะ สร้าง CEO เท่าไหร่และเป้าหมายตอนนี้คือจะมียอดดาวน์โหลดเท่าไหร่ ไหนถามวิสัยทัศน์
ยอดดาวน์โหลดถ้าเป็นยอดดาวน์โหลด
ถามยอดดาวน์โหลดคนที่เป็นเจ้าของแอปดิ
ก็ยอดดาวน์โหลดก็คือหลักล้านอ่ะ
มึงชิวแล้วคนอื่นเขากวาดหมดนะแต่ว่าไทยพม่ากัมพูชานี่รวมๆก็200 ล้าน200 ล้าน user นะตอนนี้เราเพิ่ง2 ล้านโหลดเองโอ้ยเยอะเป็นตั้งเยอะและยังมีต่างประเทศอีกเยอะแยะมากมายอะ ยังไงเป้าหมายอยากจะมีกี่โหลดตอนนี้ขนาด 40,000 ยังได้2 ละ
หลักล้านขึ้นค่ะ
เย้ ชัวร์เปล่า
ไม่
<laughs>
เอาให้หมด
โอเคยังไงก็ thank you หลาย นะโอเคครับไปต่อไปนี่ไหม